สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับรายการหนังสือรุ่นเรื่องราวดีๆ จากพี่สู่น้องค่ะ วันนี้นะคะ รายการของเราก็จะพารุ่นพี่ศิษย์เก่าของธรรมศาสตร์ มาพูดคุยบอกเล่าเรื่องราวดีๆ แล้วก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ชมอีกเช่นเคยค่ะ ส่วนแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะ ต้องบอกว่าเป็นผู้ประกาศข่าวหนุ่มไฟแรงที่เต็มไปด้วยความฝันค่ะ แต่ว่าพี่เขานะคะ นอกจากจะมีความฝันแล้วเนี่ยเขายังมีทั้งความตั้งใจแล้วก็ความเพียรพยายามจนผลักดันให้พี่เขาประสบความสำเร็จได้อย่างทุกวันนี้ค่ะ เขาคนนั้นนะคะก็คือพี่ไก่ภาสิทธิ์อภิญญาวาทผู้ประกาศข่าวของช่อง3นั่นเองค่ะ และตอนนี้นะคะติ๊กก็พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง3แล้วค่ะ ซึ่งก็เป็นที่ที่ติ๊กนัดกับพี่ไก่ไว้นะคะ เดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปคุยกับพี่ไก่เลยค่ะ แล้วตอนนี้ติ๊กก็มาอยู่กับพี่ไก่ภาสิทธิ์อภิญญาวาทแล้วนะคะ สวัสดีค่ะพี่ไก่
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม
ค่ะโอ้ วันนี้พี่ไก่พาติ๊กมาอยู่ที่ห้อง costume คือเป็นห้องที่เตรียมตัวก่อนที่จะออกอากาศเลยนะคะ ก็ดูได้บรรยากาศภายในห้องนี่กว้างใหญ่มากเลยค่ะ แล้วก็คุณผู้ชมหลายท่านนะคะ อาจจะสงสัยว่าพี่ไก่จบจากคณะวิศวกรรมศาสตร์คือตอนแรกที่ติ๊กทราบติ๊กก็แปลกใจเหมือนกันว่าทำไมถึงเรียนที่ใช่ค่ะ
ถึงเลือกธรรมศาสตร์แล้วก็เลือกคณะวิศวะใช่ไหมครับ
ค่ะ
คือ พี่เนี่ยเป็นเด็กยุค generation ที่สับสนอลหม่านมากคือว่า
อืม
อะไรที่มันเท่ก็จะเลือกอันนั้นกันอะไรเงี้ยนะคือตามหลักส่วนใหญ่ทั่วไปรุ่นอย่างพี่เนี่ยจบสายวิทย์ใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ
ก็ไม่รู้จะเรียกอะไรก็เลือกเรียนอะไรก็มีเรียนหมอวิศวะวิทยาศาสตร์แต่พี่ไม่ชอบหมอพี่ก็เลือกเรียนวิศวะกับวิทยาศาสตร์ไป
คือเท่
entrance ก็คือแบบว่านะใช่ไหมคือไม่รู้จะเรียนอะไรมากกว่าแล้ววิศวะมันก็เหมือนกับโอเคละมันก็ในระดับหนึ่งใช่ไหมแล้วเสร็จปุ๊บตอนนั้นพี่เนี่ย จบม.5 แล้วพี่เป็นรุ่นสุดท้ายที่จะต้อง entrance นอกนั้นพอหลังจากรุ่นพี่ไปเขาจะเปลี่ยนระบบแล้วไง
ค่ะ
พี่ก็ต้องเอ็นให้ติดตอนม.5 เลย
อืม
เพราะฉะนั้นพี่ก็เอ็นม.5 แล้วก็เลือกคณะวิศวะและเอ็นติดอะไรพี่ก็เอาอันนั้นเลยก็
ก็คือข้ามชั้นม.6 มาเลย
ใช่ครับมีความจำเป็นเพราะว่ามันเปลี่ยนระบบ
โอ้
entrance แล้วพี่เกรดไม่ค่อยจะดีสู้ใครไม่ค่อยจะได้
ค่ะแล้วมาเรียนคณะวิศวะเป็นยังไงบ้างคะ
สนุกนะธรรมศาสตร์
ยากไหม
ก็จนเทอมแรกที่ออกมาเนี่ยเกรดแบบแย่มากเลยรู้สึกตัวว่าแบบถ้าเราปล่อยปละละเลยแบบนี้เราอาจจะแย่ได้
ก็เลยเริ่มเปลี่ยนแปลง
ก็เลยเริ่มขยันขึ้นตอนเทอมสองแล้วมันก็เริ่มอยู่ตัวตอนพอจบปีหนึ่งก็จะเริ่มอยู่ตัวละก็จะเริ่มเรียนเรียนสบายๆมากขึ้นไม่เครียด
ก็มาจนจบได้เลยถือว่าเก่งเหมือนกันนะคะพี่
ถือว่าเกือบเกือบไม่รอดเหมือนกัน
แล้วที่ธรรมศาสตร์มีมุมไหนที่พี่ชอบไปนั่งบ้างไหมคะจะเป็นร้านอาหารหรือว่าเป็นที่ไหนที่ชอบไปนั่ง
คือพี่เนี่ย รหัส41นะก็แก่มากแล้วใช่ไหมเป็นรุ่นนี่รุ่นเอเชียนเกมที่มาจัดที่ประเทศไทยแล้วพี่เป็นรุ่น
อืม อ๋อค่ะ
บุกเบิกของธรรมศาสตร์รังสิตเลยก็ว่าได้คือตอนนั้นเนี่ยไม่ค่อยจะมีต้นไม้ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่พี่จะนั่งหลักๆคือโรงอาหารนะเพราะมันเย็นหน่อยแล้วก็ ไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้ยังมีอยู่หรือเปล่ามันจะเป็นสามแยกตรงอาคาร Dome เมื่อก่อนพี่จะเรียกว่าอาคาร Dome แล้วมันจะมีสามแยกที่ติดกับ
อ๋อ
อย่างหนึ่งแล้วจะมีร้านอาหารอยู่ตรงนั้นน่ะเล็กๆอยู่ตรงนั้นด้วยเมื่อก่อนนี้
อ๋อ
วิศวะเขาชอบไปนั่งตรงนั้นไงไปแซวสาวอะไรเงี้ยพี่ก็แบบว่าเออ
อ่าอันนี้แสดงว่าทำบ่อยหรือเปล่า
ไปกับเขาไปมั่วๆขำสนุกมากว่าตรงนั้นจะมีหลายคณะรวมๆกันเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยพี่ไม่แน่ใจเดี๋ยวนี้เป็นยังไงแล้วนะแต่ว่าเมื่อก่อนคือมันจะแบบ
ค่ะ
ส่วนใหญ่จะไปเรียนรวมกันที่อาคาร Dome
อือฮึ
ยังไม่มีอาคารที่แยกเป็นคณะคณะอะไรมากแต่ว่าจะมีตึกวิศวะเนี่ยที่แยกออกมาโดดๆเลยแต่พวกพี่ก็จะไม่อยู่ที่ตึกหรอกก็จะมารวมกันที่อาคาร
ค่ะ
Dome นี่แหละ
ค่ะ
ไปสา
เห็นเขาบอกว่าที่หน้าอาคารวิศวะเนี่ยจะมีสะพานด้วยมีความเชื่อว่าถ้าปั่นจักรยานให้คนที่ชอบผ่านไปได้เนี่ยจะสมหวังพี่ไก่เคยลองทำบ้างไหมคะ
อืม พี่ปั่นจักรยานทุกวันเลยปั่นขึ้นปั่นลงปั่นขึ้นปั่นลง
<laughs> เห็นผลไหมคะ
ไม่ช่วงที่เรียนธรรมศาสตร์มีแฟนนะครับก็โอ้เย่ก็มีแฟนอยู่แต่ว่าแฟนอยู่มหิดลตอนนั้นนะเออก็จะแบบไกลๆหน่อยนะมีใครรู้บ้างไหมไม่มีใครรู้ทุกคนทำไมต้องมองหน้ากันเฮ้ยยิ้ม
เออ อ๋อ เอ้ย
ใช่เมื่อก่อนตอนสมัยเรียนธรรมศาสตร์โอ้โหไกลมากเลยนะ
ค่ะ
พี่ว่าชีวิตมหาลัยชีวิตธรรมศาสตร์สนุกมากเลยคือ
ค่ะ
เป็นอิสระเสรีอยู่หอพักใช่ไหมก็ไม่ต้องมีใครมา
อืม อยู่หอไหนคะ
ปีแรกเนี่ยมันยังไม่มีหอเอเชียนเกมเลย
อืม
พี่อยู่หอในน้อง
นี่เป็นรุ่นบุกเบิกจริงๆนะคะเนี่ย
เศร้าเคยเห็นปะคล้ายๆอู่รถอะคล้ายๆอู่รถ
<laughs> เคยเห็น
พี่ก็ไปอยู่ ได้ประมาณเดือนสองเดือนมั้งเราเริ่มรู้สึกว่า
ค่ะ เป็นไงคะ
พอเหอะพอเออ
ชีวิตเด็กหอ
แล้วพี่ก็เลย ย้ายมาอยู่บ้านแต่ว่าพี่เป็นเด็กต่างจังหวัด
อ๋อค่ะ
อยู่นครสวรรค์ใช่ไหมครับแล้วก็มาธรรมศาสตร์เนี่ยมาอยู่หอสัก2 เดือนพอถ้าจำไม่ผิดนะพอปีสองเนี่ย พวกคณะสายศิลป์นะพวกวารสารพวกอักษรเขาไม่ใช่อักษรสิศิลป์ศิลปศาสตร์ศิลปศาสตร์อะไรพวกเนี้ยจะต้องย้ายกลับท่าพระจันทร์
อืม ศิล ศิลปศาสตร์ อืมเศร้าเลยอะ
เศร้ามากเศร้ามากมันจะเหลือแต่ผู้ชายเท่านั้นที่อยู่ในโลกนี้
ไม่มีสาว
<laughs> นอกนั้นจะไปคณะคือทุกคนเขาจะไปแล้วมันจะมีงานเลี้ยงมันจะมีชื่อแต่พี่จำไม่ค่อยได้ละแก่ละมันจะมีเลี้ยงส่งแบบพวกเนี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยคณะวิศวะพอปิดเทอมก็จะพยายามเลือกวิชาเลือกที่ไปเรียนที่ท่าพระจันทร์
อ๋อค่ะ อืม ทำอาจารย์โอ้โห
เออพวกวิชากฎหมาย
น่า
อะไรอย่างเงี้ยไปเรียนท่าพระจันทร์โอ้ยสนุกชีวิตมหาลัย
สุดยอดค่ะแล้วถ้าพูดถึงกิจกรรมที่ทำในมหาลัยเนี่ยพี่ไก่เคยทำกิจกรรมอะไรบ้างคะ
เป็นความภูมิใจมากเลยนะ
อ่า
ปีหนึ่งเนี่ย พี่ไปถือพานตอนที่ เดินขบวนพาเหรดของเขาเรียกอะไรงานบอลประเพณีใช่ไหม
อ๋อค่ะ
เขาจะคัดเลือกบุคคลที่หน้าตาดี
เป็นหน้าเป็นตามากเลย
มีความสามารถเลย ปีนั้นเนี่ย ปีดาราก็คือเชอรี่เข็มอักษร
อ่าค่ะ
ลิซ่ารู้จักป่ะลิซ่าที่อ่านข่าวอยู่ช่อง5
อืม
ใช่ไหมครับ แล้วก็ดาราผู้ชายอะไรวะแดนหรืออะไรสักอย่าง
อ่า
ต้องมีพี่
เราก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วย
ซึ่งไม่ใช่ดาราซึ่งตอนนั้นไม่ใช่ดาราหน้าแป๊ะๆอยู่คนเดียวแล้วก็แบบว่าโอ้โหภูมิใจมากคือได้ไปถือพานเป็นพานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นขบวนที่ปีนั้นเนี่ยพระองค์พาทรงนั่งอัญเชิญด้วยแล้วก็แบบพี่ก็จะถือพานนำขบวนไปโอ้โห
ค่ะ อืม
เท่มากถือคู่กับลิซ่า
โอ้โห
ถือคู่กับลิซ่าแล้วก็เชอรี่จะถือป้าย นะถ้าเชอรี่ดูอยู่ตอนนี้นะเราจำเธอได้เสมอ
ค่ะ จำแม่นมากๆแต่ดาราผู้ชายนี่จำไม่ได้นะคะ
จำแม่นมากเราไม่ได้เป็นดาราเขาก็เป็นสังคม จำไม่ได้แดนหรืออะไรไม่รู้จำไม่ได้เลยคือแต่จำได้ว่าเราถือคู่กับลิซ่าจนปัจจุบันเนี้ย
อืม
สมัยก่อนเนี่ยนะพี่จะผมยาวแล้วก็แบบไว้หนวดแบบใส่เสื้อช็อปอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อืม ค่ะ โอ้โห ติดมาก
เด็กวิศวะจะเป็นอย่างนั้นส่วนใหญ่ใช่ไหมครับ
อือฮึ
เชื่อไหมว่าพี่ถือคู่กับลิซ่าแล้วไม่เจอลิซ่าอีกเลยจนมาเจอในสายงานก็คือลิซ่าอ่านข่าวอยู่ช่อง5
เขาจำเราได้ไหมคะ
จำไม่ได้ลิซ่า
อุ้ย
แต่พี่โทรไปแต่มีเบอร์คือเคยคุยกันอยู่ระยะหนึ่งแล้วพี่ก็แล้วก็หลังจากนั้นไม่ได้คุยกันพี่ก็โทรไป ลิซ่ามาอ่านข่าวช่อง5เหรออะไรเงี้ยคือพี่มาอ่านช่อง7ก่อนตอนนั้นแล้วพี่ก็เอ้ยลิซ่ามาอ่านข่าวช่อง5เหรอเอ้ยเราไก่นะจำได้ป่ะเอ้ยจำได้ไก่ที่ถือพานเขาจำได้
ค่ะ อือฮึ
อ้าวแล้วไก่ตอนนี้ทำอะไรอยู่ พี่บอกเฮ้ย
<laughs> คือไม่รู้ว่าคือ
เราอ่านข่าวอยู่ช่อง7บ้าแล้วช่อง7มีผู้ชายคนเดียวตอนนั้นช่อง7มีผู้ชายคนเดียวใส่แว่นตี๋ๆ เฮ้ยกูเองคือพี่ก็บอกกูเองพี่ก็แบบว่า เราเองลิซ่ามันนิ่งเลยนะ
ช็อกไปเลย
มัน dead air ไปประมาณ2 นาทีแล้ว พูดจริงพูดเล่นอ่ะเฮ้ยนี่ไก่เหรอ
<laughs> โอ้โห
แล้วลิซ่าไปค้นรูปสมัยที่แบบนั่นแหละแล้วจนจำได้จนมาเจอกันแล้วแบบนั่งขำมากว่าแบบลิซ่าจำพี่ไม่ได้ตอนนั้นพี่จะแบบ ดูเซอร์เซอร์อะไรเงี้ย
สุดๆเลย
ใช่ป่ะพอเรียนวิศวะ
วันนี้น่าจะลองไว้แบบเมื่อก่อนบ้างก็ดีนะคะ
จะดีเหรอ จะให้เขาโดนให้โดนไล่ออกใช่ไหมไม่ดีไม่ดีไม่ดี
<laughs> ต้องลองขอดู อืมค่ะแล้วเห็นพี่ไก่บอกว่าเคยได้ทุนไปเรียนที่ประเทศญี่ปุ่นด้วยอันนี้เป็นตอนช่วงไหนคะ
ครับ อืม ปี4เทอม1
อืมค่ะ
คือขบวนการมันเริ่มตั้งแต่ตอนปี3เทอม2แล้วพี่ไปสมัครคือทุนเนี้ยเขาเรียก short term exchange program
ค่ะ
มหาวิทยาลัยไซตามะของญี่ปุ่นเนี่ยเขาอยากได้หนูทดลอง
อืม
ที่เป็นเด็กนานาชาติแบบจากประเทศนู้นประเทศนี้เพราะว่าเขากำลังจะพัฒนาหลักสูตรแบบ แรกเนี่ยไม่รู้ด้วยว่าเอากี่คนคือไปสมัครแล้วก็แบบก็จะไปสัมภาษณ์ภาษาอังกฤษ แล้วก็
อืม
สอบข้อเขียนอะไรเงี้ยแต่เขาจะเน้นช่วงสัมภาษณ์โอ้พี่ก็ไป acting เก่งภาษาอังกฤษมากเลย acting แบบเฮ้ย
อื ม
จนได้เอ้ยได้ฟลุกได้แล้วได้กับเพื่อนในคณะด้วย2คนดีใจมากเลย
ได้เลย โอ้โห อืม
ก็ไปเรียนญี่ปุ่นปีหนึ่งครับที่ไซตามะ
ไงบ้างคะชีวิตที่นั่น
มันมากพี่บอกว่าแบบ มีความรู้สึกว่าดีใจมากเลยที่ได้มาหนึ่งคือมันโอเคมันเรียนฟรีอยู่ฟรีใช่ป่ะแต่ว่า ทุนที่เขาให้มันจะพอดิบพอดีกับการกินอยู่กับการเรียนแต่ว่าเราอยากจะเที่ยวเราไปทำงานข้างนอกด้วยพี่ก็ทำงานร้านอาหารไทยแบบ
อืมค่ะ
โอ้ใช้ชีวิตเด็กนอกอะทำงานร้านอาหารไทยแล้วก็แบบเรียน ครึ่งวันเช้าเนี่ยจะเรียนวิชาภาษาญี่ปุ่น
อืม
แต่ครึ่งวันบ่ายส่วนใหญ่จะว่างแล้วหรือไม่ก็จะมีเลือกวิชาแกนเป็นพวกวิศวะบ้างอะไรเงี้ย3 เดือนแรกเครียดมาก เรียนหนักมากวิชาภาษาญี่ปุ่นถ้าใครเคยเรียนนะมันยากมากเลยโดยเฉพาะคนที่ไม่มีพื้นภาษาญี่ปุ่นเลยเนี่ยเราจะไม่คุ้นกับเสียงท่องเข้าไปเท่าไหร่มันก็จะไม่เข้ามันจะไม่เหมือนภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษเราจะคุ้นเคยใช่ไหมเราอ่านไปสักพักมันก็จะเข้าหัวได้แต่อันนี้มันจะไม่ค่อยเข้า3
ค่ะ ไม่มีเพลงด้วย ค่ะ
เดือนแรกเนี่ยหนักมากเคยแบบ เคยร้องไห้เลยอะอายเขาไม่ได้เครียดนะอายเขาคะแนนออกมาโอ้โห
อืม อ่า
คะแนนอุบาทมากเลยอะแล้วแบบ ชนชาติอื่นไม่รู้มันเก่งมาจากไหนจริงๆนะแต่พอหลังจาก3 เดือนเราเริ่มแบบคุ้นกับเสียงคุ้นกับอะไรของเขาแล้วเราก็จะแบบ
เริ่มปรับตัวได้
ไม่หนักเริ่มปรับตัวได้ก็สนุกขึ้น
ตอนหลังเนี่ยเห็นบอกว่าได้มาเป็นล่ามแปลอังกฤษญี่ปุ่นด้วย
มันเก่งขนาดนั้นเลยอ่ะมันแบบขนาดนั้นเลยอ่ะ
ขนาดนี้เลย ลองพูดให้ฟังสักนิดหนึ่งได้ไหมคะ
มันลืมไปแล้วมันลืมไปหมดแล้วจะให้พูดเหรอ
ลืมแล้วเหรอ นิดนึงนิดนึง
คอนนิจิวะ
อ่า
จบ
นี่เคยเป็นล่ามนะคะ
มา อย่าเลย อย่าไปโชว์เราไม่ชอบของดีเราต้องเก็บไว้
โอ้โห
คืออย่างนี้ จริงๆล่ามอันเนี้ย มันถือว่าเป็น ถ้าภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกอารูไบโตะคือมันเป็น พาร์ทไทม์อย่างหนึ่ง
อืมค่ะ
เขาจริงๆอันนี้เราเรียนไปเทอมหนึ่งแล้วมั้งแล้วเข้าเทอมที่สองเนี่ยอาชีพนี้จะเงินดีมาก
อืม
เพราะฉะนั้นทุกคนอยากจะทำแล้วที่ได้ไปเป็นเพราะว่า มันจะเป็นเหมือนกับ English Summer Camp ของเด็กๆแบบประมาณสักประถมของญี่ปุ่นอะไรเงี้ย
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยเราไปพูดภาษาอังกฤษ
อ๋อ
ใช่คือมันเราเป็นเหมือนกับเป็น staff ที่ต้องพูดภาษาอังกฤษตลอดเวลาคือโครงการนี้ Short Term Exchange Program ของไซตามะมันจะไปเรียน1ปีมันจะเท่ากับ4ปีที่นี่
โอ้
เพราะฉะนั้นเราเรียนครึ่งเทอมเท่ากับเด็กที่เรียน2ปีละ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นภาษาญี่ปุ่นโอเคได้ภาษาอังกฤษเราต้องภาษาอังกฤษใช้อยู่แล้วเพราะว่าในกลุ่มเนี่ย
อืม
มันหลากหลายอย่างที่บอกมีโมนาชมีเซเนกัลมีอะไรทุกคนต้องพูดภาษาอังกฤษกันอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วพี่ก็โชคดีมากตอนที่ไป ไม่ใช่ cast ไปคัดอันเนี้ยนะ ก็มีเพื่อนที่อยู่ในคลาสเนี่ยที่มาจากออสเตรเลีย อินโดนีเซียแล้วเซเนกัลเนี่ยได้ไปด้วยกัน4คน
ค่ะ
สนุกมากเลยไม่ค่อยสนใจเด็กหรอกคุยกันเองอยู่กันเองแล้วแบบ
อยู่กับเพื่อน <laughs> เป็นอย่างนั้นไป
แล้วเขาจะไปแคมป์ตามแบบตามที่ต่างๆในญี่ปุ่นนะแล้วก็รายได้ดีสนุก
เราเริ่มมาใฝ่ฝันอยากจะเป็นผู้ประกาศตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
เริ่มตั้งแต่ไปเรียนที่ญี่ปุ่นนี่แหละ
อืม
คือ พอเราไปอยู่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนใช่ไหมครับ
ค่ะ
มันต้องออกมาทำกิจกรรมนอกจากเราจะไปเที่ยวเที่ยวเที่ยวไร้สาระไปวันๆแล้วเนี่ย
อืม <laughs>
แทบจะทุกวันจะต้องมีกิจกรรมที่เราจะต้องออกไปทำตามจุดต่างๆของญี่ปุ่นแล้วพี่มักจะได้รับบทบาทเป็นพิธีกร
อืม
นอกจากไปรำมวยไทย <laughs> ไปแบบอะไรอย่างเงี้ยนะก็จะต้องเป็นพิธีกรแล้วพี่ว่ามันสนุกนะสมมติเวลาเราไปพูดหรือว่าเราไปยืนอยู่บนเวทีแล้วเราพยายามจะดึง
ค่ะ
attention ของคนเนี่ยมันท้าทาย
คือแบบใช่เลยมาเจอความฝันตอนนี้เลยใช่ไหมคะ
มีความรู้สึกชอบมีความรู้สึกสนุกว่าเอ้ยโอเคชอบแบบเนี้ยมันสนุกดีแบบสมมติวันไหนเราไปทำกิจกรรมแล้วแบบคนไม่สนใจเราต้องมานั่งประชุมกันแล้วเฮ้ยทำไมวะ
อืม
ทำไมคนไม่สนใจมวยไทยอะไรอย่างเงี้ยเออพิธีกรทำไมพูดไปไม่มีใครฟังมันท้าทายเพราะฉะนั้นพอพี่กลับมาพี่รู้สึกว่าอยากทำอยากเป็นพิธีกรเริ่มจากจุดที่อยากเป็นพิธีกร
อืม
พี่ก็ไปสมัครตามสถานีข่าวเพราะว่าพี่กลับมานี่คือจะจบแล้วเหลือเทอมเดียวคือปี4เทอม2ใช่ไหมครับพี่ก็เริ่มไปสมัครตามสถานีไปทุกสถานีเลยนะ
ค่ะ
walk in ไปทุกที่
walk in เข้าไปเลยโห
walk in เข้าไปเลยแล้วเตรียมไปสมัครเราไปเลยเพราะว่า
สุดยอด
อยากเป็นพิธีกรก็จริงแต่ว่ามันไม่มีที่สมัครถูกปะแต่ว่าผู้ประกาศข่าวเนี่ยมันมีฝ่ายข่าวของทุกสถานี
ค่ะ อืม
แล้วพี่ก็มองว่ามันก็เป็นอีกแขนงหนึ่งของงานพิธีกรนะพี่ก็ไปสมัครทุกที่ไปทิ้งไปสมัครไว้หมดทุกที่ก็จะบอกว่า
อืม
เดี๋ยวติดต่อไปแล้วกันอะไรเงี้ย
อืมเป็นมารยาทเขา
เป็นมารยาทน้องไม่มีใครเห็นค่าของพี่เลยคือแบบว่าเขาก็จะแบบว่าเป็นมารยาทโอเคเนาะเดี๋ยวเราติดต่อกลับไปแล้วก็ไม่มีจนกระทั่งเงียบหายไปหมดแล้วพี่ก็ไปจนเรียนจบแล้วไปทำอาชีพอื่นแล้วไปอยู่อเมริกามาปีนึง
โห แล้วก็เงียบหายไป
ไปเป็นสจ๊วต
อืม
แล้วก็
ลองมาหลายอาชีพมาก
ลองมาเยอะคือจริงๆจริงๆอยากไปเป็นสจ๊วตอยากเป็นนักบินแต่ว่าสายตาสั้นพอไปสอบนักบินไม่ได้มันปวด
อืม อ๋อ
เซ็งมากพี่ก็โอเคมีสจ๊วตพี่ก็อยากจะไปเป็นสจ๊วตเพราะว่าจะเก็บเงินก็จะไปเรียนต่อเนี่ย
โอ้โห
โชคดีมากช่อง7เปิดรับสมัครพิธีกรผู้ประกาศข่าว7สีหน้าใหม่
อืม
พี่ก็ไปสมัคร อยากจะเล่าเพราะว่าขั้นตอนเนี่ย แต่ละคนการเข้ามาสู่สายอาชีพนี้แต่ละคนมีวิธีการที่แตกต่างกันพี่เนี่ยเป็นคนที่ไม่มีใครเดินมาแล้วแบบเป็นผู้ประกาศไหม
อืมไม่มีคนมาเสนอตัว
ไม่มีเลยอ่ะไม่มีไม่เคยมีโอกาสมาที่พี่เลยพี่ต้องวิ่งไปหามันแบบสุดพลังมาก
ค่ะ
เชื่อไหมสมมุติว่า เมื่อก่อนเนี่ยทีวีเวลาเขาไปจัดนิทรรศการงานกาชาดงานอะไรเขาจะมีซุ้มเคยเห็นไหมครับแล้วก็มีให้ไปเอาลองอ่านข่าวอะไรเงี้ย
อ๋อค่ะ
ให้ดูแบบเสลอเสลอตลกตลกอ่ะพี่ไปหมดเลยนะไปหมดเลยไปนั่งอ่านโอ้โหขอได้อ่านเถอะพี่นั่งอ่านเผื่อว่าจะมีคนเห็น
ไปหมดเลย อืม
เผื่อว่าเอ้ย
เราเป็นไงบ้างคะ
ไม่มี
ยังไม่มี
ทุกคนนั่งหาแปะนี่